สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับนิวที่ช่องของนิวกันอีกครั้งค่ะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมหน้าของเราเนี่ยหมองคล้ำ มีฝ้า มีกระ มีจุดด่างดำขึ้น ทั้งๆที่ก็ทากันแดดทุกวัน แถมบางวันนะคะ ทาซ้ำระหว่างวันด้วย วันนี้นะคะ นิวจะมาไขข้อข้องใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ หลายๆคนคงเคยได้ยินกันแต่รังสี ยู วี บี รังสี ยู วี เอ นะคะ จะป้องกันรังสีพวกนี้ก็แค่ทาครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ แล้วก็ค่า พี เอ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เรียกว่ารังสี เอช วี อี Light หรือชื่อเต็มๆของเขานะคะก็คือ High Energy Visible Light นะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่ารังสี เอช วี อี Light นะคะ จะได้ยินเป็น Blue Light หรือว่าแสงสีฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งแสงสีฟ้านี่แหละค่ะที่เราไม่เคยป้องกันมัน แต่ว่าเราเจอในชีวิตประจำวันแทบจะตลอดเวลา มาจากไหนบ้างหนึ่งเลยนะคะ แสงจากหน้าจอมือถือค่ะ ซึ่งก็เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะต้องเล่นโทรศัพท์ยิ่งสมัยนี้นะคะ สังคมก้มหน้าใช่ไหมคะ โอ้อยู่แต่กับโทรศัพท์ทั้งวันค่ะสองนะคะ แสงที่เราเลี่ยงไม่ได้อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือแสงจากหลอดไฟค่ะ แล้วก็แสงจากโน้ตบุ๊ก แสงจากคอมนะคะ ซึ่งแบบพนักงานออฟฟิศเนี่ย โอ้โห วันนี้นะคะนิวก็เลยจะมาแบ่งปันความรู้ แล้วก็แชร์ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ป้องกันแสงสีฟ้านี้ได้นะคะ และตัวที่นิวใช้อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำมากๆเลยเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์จากทางราชเทวีคลินิกนะคะ นี่เลยค่ะ Perfecting Blue Light Sunscreen ตัวนี้นะคะช่วยป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี บี ยู วี เอ และที่สำคัญนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นสีเบจนะคะ ปรับสีผิวขึ้นได้ แล้วก็ช่วยปกปิดได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่อุดตันแน่นอนค่ะ เนื้อเกลี่ยง่ายบางเบาแล้วก็ซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วมากค่ะ ไม่ทำให้ผิวมัน นิวจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบง่ายๆนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นชั้นผิวหนังของเรานะคะ รังสี ยู วี บี เนี่ยเขาจะทำร้ายชั้นผิวของเราแค่ส่วนบนๆนะคะ สาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแสบร้อน ส่วนรังสี ยู วี เอ นะคะ เขาจะลงลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง รังสี ยู วี เอ เนี่ยเขาจะไปทำลายเซลล์ผิวด้านใน ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดริ้วรอย แล้วก็ดู เหี่ยวย่น ส่วนรังสี เอช วี อี หรือว่าแสงสีฟ้านะคะ ก็ลงลึกลงไปอีกค่ะ ลึกกว่าชั้น ยู วี เอ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ผิวของเราเนี่ยผลิตเม็ดสีเมลานินขึ้น หน้าของเราเนี่ยก็จะดำคล้ำเกิดฝ้าเกิดกระนะคะ นี่อธิบายง่ายๆแบบให้เห็นภาพแบบนี้เลยนะคะ เชื่อหรือยังคะว่าแสงสีฟ้าเนี่ย น่ากลัวกว่าที่เราคิดค่ะ สิ่งที่เราพยายามจะป้องกันแล้วก็ทากันแดดแบบโบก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 เข้าไปนะคะ นั่นก็คือแสงแดด วันนี้นะคะนิวก็มาบอกเพื่อนๆแล้วว่ามันไม่ใช่แค่แสงแดดที่ทำให้หน้าของเราหมองคล้ำเกิดฝ้าเกิดกระ แต่แสงสีฟ้าก็เช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะป้องกัน แล้วตัวนี้นะคะที่นิวนำมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยเขาปกป้องผิวของเราจากแสงสีฟ้าได้ดีมากๆ นอกจากรังสีต่างๆที่นิวพูดไปนะคะ Perfecting Bluelight Sunscreen นะคะ ยังช่วยปกป้องผิวของเราจากมลภาวะ ผ่านการทดสอบแล้วนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะ หาซื้อได้ที่ทางราชเทวีคลินิกนะคะ หรือว่าจะสั่งทางช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นิวก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ